ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้มอนสเตอร์ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Minecraft นะครับ เป็น Minecraft 1.1.0 นะครับ พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเลยนะครับ ก็คุณเอาบล็อกแก้วมานะครับ หรือก๊าซนั่นเองนะ จากนั้นเอาบล็อกค้อนมาบล็อกควอต โอเค ประมาณ3นะครับ โอเค3 3โอเคนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ โอเคนะ โอเค แล้วก็อุปกรณ์ที่เตรียมจะไปก็คือเอา spawn มันมาก่อนนะ spawn อยู่ มันอยู่ไหนวะ โอเคนะเป็น spawn นี้นะโอเคผมก็จะอัดได้ไม่นานนะจ๊ะ โอเคก็ให้เราเอา แอร์วิวมาแอร์วิว เร็วๆ เอาแอร์วิวแล้วก็เอาที่เปลี่ยนชื่อมัน ใครที่ไม่ทันนะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เฮ้ย ผมอัดได้ไม่นานนะจ๊ะ ถ้าคลิปนี้ หลุดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะ เราได้จอนี่แล้วนะ เราสปาวมันออกมาเลยครับ โอเค ผมจะดูตัวอย่าง แค่ไม่กี่ตัวนะ โอเค ผมจะให้ดูแค่ตัวอย่างแค่นี้เนี่ย โอเค โอเคนะ มันยังไม่ทำร้ายกันทีนะ โอเค ดู ถ้าเราใส่ชื่อให้มัน เห็นไหมครับ มันก็จะทำการฆ่าให้หมดเลยนะ แต่ว่า skeleton มันจะไม่ฆ่านะ ขนาดแมวมันจะฆ่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ